คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก่อนอื่นขอกราบสวัสดี
Nope.
พี่ๆสหายสายปั่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่องวัยรุ่นตุรกีอีกเช่นเคยเลยนะครับผมนี่เรามาใน ดับเบิลยู แปดแปด นะครับผมของเกมกิเลนวิถีแห่งกิเลนนะครับผมของค่าย พี จี เหมือนเดิมเลยค่ายเก่าเจ้าเดิมนะจ๊ะ จัดไป Let's go เริ่มต้นไปเลยอ่าก่อนเพื่อนรับชมคลิปผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้าด้วยนะครับผมนี่เรามากับทุนเก้าเก้านะครับผม เอาใจคนทุนน้อยโอ้โหมาไวกว่าที่คิดนะครับผม bonus time อีกเช่นเคยเลยนะครับจังหวะนี้อือหือ จังหนับจริงๆนะกิเลน แม่ไม่รอให้กูเพิ่ม bet ก่อนเลยมาอย่างนี้ไวไปไหนล่ะเพื่อน โอ้คลิปวิดีโอนี้ก็จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะเพื่อนๆนะ อ่าส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากดูเกมไหนค่ายอะไรก็มาเม้นใต้คลิปบอกกันได้นะครับผม แต่ผมจะไปจัดมาให้ดูแน่นอนนะเพื่อนโอ้โหว่าวไปแล้วว่าวยับเลยว่าวยับเลย ไว้ ไหลหน่อยเพื่อนโอ้โห คูณเจ็ดอีกสามหมุนนะพี่น้องโอ้โหจังหวะนี้สองหมุนสุดท้ายไม่น่าจะรอดนะผม อาร์ ไอ พี ล่วงหน้าเลยนะเพื่อนๆนะโอ้โห อยากจะหัวโขกกับหน้าจอนะครับผม ทำให้กลัวเจ็บนะเรียบร้อย ยับ เกลือเฉยมาอย่างนี้โอ้โหเราเพิ่ม bet กันเซ่ โอ้ยกิเลนเนาะกิเลน มา ทุนเก้าเก้านะผมเอาใจคนทุนน้อยนะผม ดับเบิลยู แปดแปดนะเพื่อนๆนะ เอ้ยโอ้โหไม่ไหล เจ เออเจยังไงเออสวยอุ้ยวายแถวคู่ครับผมโอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่ไม่เพิ่ม bet วะเนี่ยทำไมไม่เพิ่ม bet วะเนี่ย บวกแล้วบวกแล้วเพ่นเลยไหมเพ่นเลยไหมเพื่อนๆเพ่นเลยไหม <laughs> บวกแล้วบวกแล้วเพ่นเลย โอ้ย เอ็ม เค สามตัวนี่บันเทิงโอ้ย เอาเอาโอ้ยเอามาไหมมาไหมมาไหม มับมับมับ เอ้ยเอาเอาเอามีลุ้นมีลุ้น อุ้ยยังไม่ได้ปรับ bet เลยอย่าเข้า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  อย่านะอย่านะอย่านะ อืม ขอดีๆหน่อยขอดีๆหน่อยเพื่อนขอดีๆหน่อยเพื่อนมนัสธรรมอย่าทำให้พี่ผิดหวังไอ้น้องรักจัดไปโชว์พาวไปเลยอุ้ยดอกนี้มาเข้าให้โอ้โหไปสองบาทอุ้ย โอ้ยเต็มข้อกูจะบ้ากูจะบ้า bet สองบาทอะไรเนี่ยมายังไงกันเนี่ยโอ้ยขยับ bet แล้วขยับ bet แล้ว bet หกแล้วค่อยไต่ไปครับผมโอ้ถ้าเมื่อกี้ bet สิบ bet สิบ bet ยี่สิบนี่คือเพ่นได้เลยนะเพื่อนนะคือเพ่นได้เลยนะเอาจริงอ่ะ โอ้โห ยังไงเอ้ยมาแล้วเว้ยโอ้โห หันไปโซยน้ำทีเดียวเข้าเลยครับผม เดี๋ยวก็รู้ว่าหมู่หรือจ่า ไป คุณเพิ่มเยียสองนะผมสิบเอ็ดหมุนน้ำเพื่อน จัดปุย เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ อืม เออ สิบหมุนคูณเจ็ดไปแล้วนะคูณเจ็ดแล้วคูณเจ็ดแล้วอีกเก้าหมุนครับผม เอ้ยเอาหน่อยเว้ยกิเลนเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยอย่าให้พูดเยอะอย่าให้พูดเยอะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ของหน่อยอีเลนกิเลนพี่ขอละเพื่อนนะ บวกมาอีกหนึ่งแล้วบวกอีกแล้วบวกแต่บวกแต่คือไม่เข้าอ่ะ เออ เคแถวแรก เค อุ้ยถ้าเคสองตัวเปลี่ยนเป็น เอ นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ เอ อุ้ยได้ เอ โอ้โหแต่คูณสิบเอ็ดว่ะอุ้ยดอกนี้มาเข้าให้ครับผมพันเก้าฟาดไปแล้วนะเพื่อน อุ้ยสิบไม่มา อุ้ยอุ้ยสองพันสิบหก super mega ไปครับผมคุณอยู่ที่สิบสามเหลืออีกห้าหมุนนะเพื่อนๆ โอ้ย เนาะเนาะนุ่มๆนะจ้าหวานหมูเลยหวานหมู สวยงามโอ้ยเอาเป็นสิบคู่นะสิบแถวคู่นะบันเทิงอะบอกเลยโอ้ไม่ไหลโอ้ย สองร้อยสามสิบเจ็ดล้านมันเมกะนะครับผม หวานรุ่นเมกะนะครับผม อ่า ไปกันต่อสามหมุนคูณสิบเก้าไปแล้วนะเพื่อนๆนะสิบเออดอกนี้เอาอะไรอุ้ยเอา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 โอ้โห ถุงเงินไม่มาอะไรอยู่เนี่ยมาเปล่าโอ้ย มาโอ้โหเอามาคู่กันนะ อีคูณยี่ห้าแล้วเพื่อนคูณยี่ห้าแล้วเพื่อนโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหนั่งไม่ติดเบาะแล้วครับผมตอนนี้ยังไงครับผมกีเลนเพื่อนโอ้โหอีกสองหมุนคูณยี่ห้าแล้วคูณยี่ห้าแล้วขอจับจับหน่อยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาละเว้ยเอาละวะยังไงยังไงโอ้โหพาเป็นแข่งเรือยาวเลยกู <laughs> โอ้โหจบไปที่เท่าไหร่เพื่อนสองพันห้าร้อยเก้าสิบห้านะครับผม สิบสามหมุนนะรับรางวัล Let's go ไปดีกว่าเพื่อนเพนดีกว่า สุดท้ายนี้ไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับบวกยับยับเลย